กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องบ่าวจิตอยู่ที่บ้านคำปะแหน่เนาะก็พอดีว่าอ่าทางสร้างเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นได้โทรมาบอกบ่าวจิตเนาะว่าเฮือนของเพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็บ่าวจิตก็เลยมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือมาจ่ายค่าสร้างให้เพิ่นพร้อมแล้วก็แล้วก็มาเบิ่งเฮือนเนาะว่าเป็นจังไดว่าเพิ่นเฮ็ดหน้าตาสิออกมาเป็นแนวใดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าสร้างเพิ่นว่าเฮือนแล้วก็บ่จิตก็ดีมุกดีใจนำอ่าครอบครัวของเอื้อยอ้ายเพิ่นหลายหลายเนาะมื้อนี้เนาะเจ้าเจ้าเจ้าก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านเนาะก็คือแม่พี่รมเปรมพงษ์เนาะเพิ่นก็ได้อ่าคือว่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็ได้บอกให้บ่าวจิตแล่นเรื่องเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นจนสำเร็จเนาะบ่าวจิตก็ดีใจแหละพ่อพี่น้องแล้วก็มีทั้งอ่าดวงตาเนาะดวงตาเพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้อ่าอันสมทบทุนเข้ามาอีกนะพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยรัฐเนาะได้หลายพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้สมทบทุนอ่าช่วยบ้านให้อันกับอ่าครอบครัวของเอื้อยเพิ่นจนแล้วแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็ดีใจเนาะก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเบิดอันทั้งสามท่านหลายหลายเด้อก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะเจ้าก็โอเคแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็สิได้อ่าพาพ่อแม่พี่น้องไปอ่าเบิ่งเนาะไปเบิ่งเฮือนก่อนสิไปเบิ่งเฮือนเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่จิตก็ต้องกล่าวขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามเนาะได้ให้กำลังใจบ่จิตตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นเสมอมาเนาะพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็กล่าวขอบบุญขอบคุณหลายหลายเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องก็โอเคแหละพ่อพี่น้องไปติดตามรับชมนำกันเด้อโอเคก็โอเคแหละพ่อพี่น้องบ่จิตก็บ่ได้มาผู้หนึ่งผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มานำหมู่นำคู่ก็มาอ่านำทีมงานของเฮานี่แหละเนาะก็มานำกันสามคนแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเจ้าสบายดีเด้อบ่ตา
อ่าสบายดีสบายดี
โดย
มาเบิ่งเฮือนอันเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดยโดย
ได้แล้วแล้วพี่น้อง
โดยเจ้าสบายดี
สบายดีพ่อแม่น้องวันนี้เราก็มานำบ่จิตเนาะคือเก่าพ่อแม่น้องเอ้ยมาเบิ่งเฮือนเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่าเฮือนแล้วแหละเนาะ
<laughs> โดย เนาะเดี๋ยวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดแน่นะพ่อพี่น้องเดี๋ยวบ่จิตก็สิเอาอ่าซื้อนมเนาะซื้อนมมาตอนๆน้องๆแน่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึงเด้อพ่อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็ดีมุกดีใจแหละพ่อพี่น้องเอ้ยที่ว่าเฮือนเพิ่นก็แล้วแล้วก็คือสิบ่ได้นอนตากน้ำหมอกคือแต่ก่อนเนาะ อืม เจ้าก็โอเคเลยพอพี่น้องบ่จิตก็สิได้ไปหาเพิ่นเนาะเพิ่นก็นั่งอยู่เทิงเฮือนแหละแหละพอพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศก็คืออยากแดดๆนี่เนาะมื้อนี้ก็ก็ดีแหละพอพี่น้องจึงบ่ได้หนาวเนาะขับรถก็คือสิสบายแหละ เจ้ามาก็ อ่าของเนาะของที่อ่า ที่ว่าส่งเสื้อว่าได้ก็พอพี่น้องส่งเสื้อที่ว่าบ่จิตว่าตากไว้นำหัวเนาะที่ว่าพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ทางครอบครัวอ้ายเพิ่น ตากน้ำหัวอ่านี่เพิ่นก็ออกเอาออกแล้วพอพี่น้องเนาะก็มีบางอัน อันเนาะก็ไคๆในกว่าเก่าแหละพอพี่น้องเอ้ย นี่คือนันพักเนาะ เจ้าก็สิประมาณนั้นเด้อพ่อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปหาเพิ่นก่อนเดี๋ยวมีหยังเดี๋ยวสิแนะนำเพิ่นเพิ่มเติมเนาะเพิ่นก็คือสิยังเว้าบ่เก่งนะก็บ่ค่อยเว้าเก่งปานใดแหละ เดี๋ยวสิไปหาเพิ่น เด้อเด้อเด้อก็อยู่ทางเฮือนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพ่อพี่น้องก็คือแล้วเลยแล้วเนาะ ก็ทางสร้างเพิ่นก็คือแนะนำมาทางนี้ก็มีอย่างหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่บ่จิตยัง คาใจเนาะว่าเฮือนแล้ว สร้างคืออ่า หัวบันไดเนาะบันไดกันเนาะหัวคันไดนะพ่อพี่น้องเอ้ยคือยัง อันเก่าอยู่เนาะเดี๋ยวสิขึ้นไปถามเพิ่นว่าเป็นจังใดคือบ่เฮ็ดหัวคันไดใหม่เนาะ บ่จิตเพิ่นว่าแล้วบ่จิตก็มาเลยแหละพ่อพี่น้อง เลยก็สิประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อเพื่อนหลังใหม่เพิ่นก็ถือว่าโอเคแหละพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ถือว่า ดีเนาะดีหลาย ดีขนาดพ่อพี่น้องเอ้ย นอนคือจะนอน คักกว่าเก่าแหละ โอเคแหละพ่อพี่น้องไปติดตามรับชม ขึ้นไปหาเพิ่นเลยเนาะ <laughs> เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าขออนุญาตขึ้นถึงเพื่อนเด้อเอ้ยอ้ายเด้อ เด้อเด้อเด้อ ลูกเต้าอยู่ครบเบิดอยู่บ่เนาะ อืมเจ้า <laughs> โดยอ้ายเอ้ยเด้อสบายดีเด้อสบายดีโดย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 โอเค ป้าน้องหละไปอยู่น้ำพ่อหูไป ไปไป ไปอยู่น้ำพ่อเด้อ <laughs> กำลังเฮียนย่างบ่นี่
เออ
โอ้ไปไปเอาลูกแน่เด้ออ้ายเด้อ
ไว้
โอเค
มันดื้อนี่
โอ้เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือ สิ ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ โอเคเดี๋ยว เจ้าก็โอเคน้องดาเอามานั่งทางงานทางนี้เด้อมานั่งทางกลางเด้อน้องดาเด้อ
อันนี้หรอก อาไทย
เอ้ยแม่นละ
อ่ะจูเอาเนี่ย
<laughs>
จูเอาอ่ะ
โอเคเนาะ มื้อนี้ก็ ซื้อนมเนาะซื้อนมมาต้อนน้องๆแล้วก็เอ้ยกินได้อยู่บ่เอ้ยได้อยู่บ่
ได้
นมนี่กินได้อยู่บ่นมเนาะ
ได้ดอกเออ
อ๋ออ่ะก็คืออ่าคือสิเพิ่นอยากกินได้น่ะอ้ายแกะให้น้องๆหน่อยเด้อ แกะเอารถน้องๆน่ะเด้อแกะเอารถนะ
แกนะ
แกะเอารถโอเค แกะให้น้องๆหน่อยเนาะเพราะว่า เป็นจังได๋เอ้ยอันกินข้าวได้พาลูกพาเต้ากินข้าวได้มัน
ยังทันกินข้าว
บ่
โดย
โอ้จักโมงแล้วนี่เนาะ
บ่มีแนวกิน
<laughs> บ่มีแนวกินบ่โอ้
โดย
บ่จิตก็ มาซื้อแนวกินมาพ่อพี่น้องเอ้ย
โทษนะโทษเอ้ยโทษอย่างงี้เด้ออะดอกเยอะ ปะอยู่หั่นแหละ
กินรถ กินรถให้ลูกให้เต้ากินรถ อืม เจ้าเจ้าเจ้าจังไดน้อเป็นได้น้องหนาบ่กินบ่พุ่นนี่ฮะอยากบ่ กินรถเด้อน้องหนาเด้อกินรถบ่เป็นหยังดอกกินรถเนาะ
มันบ่กินมันว่า
อืม
อ๋อนี่ละ
<laughs>
ยา
โอ
แกะให้แล้วมันบ่กินมันอยากเล่นหั่น
้ <laughs> เป็นหยังนะฮะเป็นหยังนะ บ่ <laughs> เจ้าก็มื้อนี้เนาะอ้ายเนาะก็มีทางสร้างเพิ่นได้โทร
โดยโดยโทเอ้ยอุ้ยเมื่อยนี่
เป็นจังได
เพราะว่าโดยเนี่ยว่าเห็นเขาเบาก็อยู่เฉยๆผัวนี่ก็
เป็นจังได
บ่จักของเขาแหละ
ผัว ผัวอยู่ซื่อๆบ่
เออ
<laughs> เป็นจังไดเอ่ย
บ่เห็นมันว่าโดยโดยมันอยู่เฉยๆนั่น อือ
อยู่ซื่อๆแบบใด เออ โอ้
อ่ะชิเรื่องกัน
อืมจ้ะจักเพิ่นเว้าหยังเนาะพี่น้องเนาะก็คือเป็นจังไดเอ้ยอ้ายเป็นจังไดดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจบ่ได้เฮือนใหม่
โดย
โอ้ ก็คือมื้อใดสิขึ้นนี่นะ
ขึ้นมานี่แหละ
คือมื้อนี้เลยบ่
โดย
โอ้ก็คือเฮ็ดหยังแหน่ตอนพิธีขึ้นนี่บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
บ่บ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดบ่ได้คือคิดจะขึ้นก็คือขึ้นได้บ่ <laughs> โอ้น้องพี่น้องอ่ะซั่นก็คือว่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วแต่เพิ่นเนาะ
โดย
ก็เป็นจังไดน้องดาฮะได้เฮือนใหม่ดีใจบ่อวยอวยหน้ามาพี่โดนน่ะอวยหน้ามาพี่โดนบ่ต้องบ่ต้อง
ดีใจไปเด้อ
บ่โดยบ่ต้องอวยเนาะอ้ายถามก็คือ อวยหน้ามาโดนเนาะก็คือคิดหยังก็คือเว้าโดนน้องดาเอ้ยก็คือเป็นจังไดอันทางอ้ายต้าเพิ่นซื้อหนังสือมาน่ะพากันเบิ่งอยู่บ่ พากันอ่านเบิ่งอยู่บ่ <laughs> เรียนเบิ่งเด้อน้องดาเด้อก็มีอ่า อ่านอ่านตามรูปเด้อก็คือรูปรูปไก่ก็คือแบบนั้นแหละหนังสือมันก็อยู่ทางใต้ ใต้รูปเนาะ เบิ่งอยู่บ่ โอ้เป็นจังไดจะเข้าโรงเรียนอยู่บ่คำว่าใหญ่มานี่ <laughs> โอ
บ่จัก้
น้องหล้าได้ซะผู้นี้ได้ซะ <laughs> โอ้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ มันก็คือมีแต่เบิ่งหน้าพ่อกับหน้าแม่เนาะก่อนสิเว้าหยังก็จังใดก็คือว่าเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
ก็พยายามบอกลูกบอกเต้าเนาะก็พยายามแหละบ่ได้ก็ ก็คือน้องๆก็ขาดความมั่นใจได้เบิ่งนี่ก็เนาะ โดยก็มื้อนี้เนาะ ก็น้องก็ดีมุกดีใจนำ อ่าครอบครัวของเอื้อยอ้ายเนาะที่สิบ่ได้นอนตากอ่าน้ำหมอกคือแต่เก่าเนาะ อืมก็มีแต่ว่าน้องมามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกก็มีแต่ว่า ถ้าอ้ายเนาะอยากได้อยากมีก็ต้องอ่าเฮ็ดเอาเด้อบัดนี้เด้อ ก็ต้องสู้เอาได้บัดนี้เด้ ก็ คือว่าแหละเนาะมื้อนี้กิน มีหยังกินข้าวมื้อนี้
กินกับ
เออ
หน่อไม้
เรากินละไหมเฮาบ่ได้กิน
บ่ทันกินบ่ลูกเต้าได้ให้กินหยังนี่
กินข้าวหัวกับพ่อมั้ง
บ่
โดย
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า แล้วก็ คือว่าแหละเนาะลูกเต้าก็ยังน้อยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เอื้อยคือว่าแหละเนาะก็สู้ๆเด้อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ
โดย
อืม เจ้าก็ มื้อนี้ก็ดีมุกดีใจติเอ้ยติ
ดีใจ
โดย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 ก็เป็นจั่งใดก็อ่ามีหยังอยากเว้ากับอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะทั้งสามท่านที่เพิ่นช่วยเหลือครอบครัวเอื้อยเดี๋ยวนี้เนาะก็อยากให้เอื้อยอ่ามีหยังเนาะอยากเว้านำเพิ่นเนาะ โดย เป็นจั่งใดเนาะอยากเว้าเพิ่นแบบใดเนาะ
เขาว่าว่าบ่เป็น
บ่
โดย
ความรู้สึกแนวใดเดี๋ยวนี้อยากบอกเพิ่นหั้นนะที่เพื่อเพิ่นเฮ็ดเรือนให้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
อืม
ให้ผัวเว้าก็มันบ่เป็นเมียเว้าก็บ่เป็นไม่ได้
บ่เป็นบ่
บ่
โอ้เนาะก็ บ่มีหยังหลายหรอกเอ้ยก็มีแต่ว่าเราก็บ่มีหยังตอบแทน เพิ่นเนาะก็มีแต่ว่าคำอวยพรแล้วก็อ่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะว่าแล้วก็
โดย
ก็ ที่เพิ่นช่วยเราได้ขนาดนี้เนาะช่วยเรา ตั้ง อ่าหลักได้เนาะว่าแล้วก็ ก็คือมีแต่ว่า จักว่าจิก็จักสิเว้าแนวใดเนาะ <laughs> เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าให้เอ่อ
จักคำเว้า
โดย ก็มีแต่ว่าอ่าเพิ่นช่วยเราเนาะเราก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นนะเอ้ย
เออ
อ๋อ ก็คืออ้ายเว้าเป็นบ่ก็คืออาขอบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เด้อเนาะ โดยเนาะก็คืออ่ามีทั้งพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าแนะนำบ่จิตมาถ้าเพิ่นเว้าบ่เป็นก็คืออันบอกเพิ่นเนาะอ่าโดยนั่นนั่นแหละหามเอ้ย บ่จิตก็บ่จักความว่าแหละพี่น้องเอ้ยก็บอกได้แต่ส่ำนี้เนาะก็มีแต่ว่า อ่าเราได้สิ่งได้ของจากอันผู้ใหญ่เพิ่นเด้ออ้ายเด้อ
โดยโดย
เราก็ต้องอ่า ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะว่าได้ก็
โดย
โดยโดย <laughs> ก็คือสิแนวนี้แหละซะเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าบ่จิตก็คือสิได้เว้าได้แหละ ว่าจั่งใดก็ขอให้เพิ่นน่ะ คอยบอกคอยสอนเอาเนาะก็เบิ่งมีแต่ว่าบอกน้องๆเด้อน้องๆหล่าเด้อ ก็คือถ้าว่ามีผู้ใหญ่เนาะนำถอกนำทางเพิ่นเอาขนมให้กินเด้อน้องหล่าเด้อก็คือเพิ่นเอาหั่นเอานี่ให้ก็คือขอบใจเพิ่นเด้อ
เด้อ
หน่วยหน้ามาพี่น้องหล่ะ <laughs> ไว้หน้ามาพี่คือขอบใจเพิ่นเด้อโดย นี่ก็คือกันเด้อน้องหลาเด้อเออ เจ้าเจ้าเจ้าก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็คือสิได้เว้าส่ำนี้เนาะก็อ่าจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเด้อพ่อพี่น้องเด้อถ้าหากว่าเว้าหยังผิดพลาดประการใดเนาะก็อยาก <laughs> ให้น้องๆเพิ่นอ่ารู้ความเนาะว่าได้ก็ได้ ก็จากที่เบิ่งนี่ก็ พ่อกับแม่ก็คือสิบ่ได้อ่า คอยบอกลูกบ่แบบใด <laughs> พ่อกับแม่ก็คือเว้าเว้าบ่เป็นนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็จักแนวใดเนาะ ก็มีแต่ว่าอ่าดีใจเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยดีใจนำมา ครอบครัวของ อ่าเอื้อยอ้ายเพิ่นในมื้อนี้กับมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้น นอนในมื้อนี้เด้อติเอ้ยติ อืม
โดย
โดยๆๆก็มุ้งก็กางเด้อมุ้งเด้อกางให้ลูกให้เต้านอนอยู่แถวนี้เด้อเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อืมโอ้สังกะสีนี่เรือบ่เอ้ยนี่
เรือ
เรือเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนะ
โดย
สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้อง เออมีหยังเนาะนี่กำลังเฮียนย่างเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อูมีอ่า น้องซื้อแพรมาน่ะเซ็ตให้น้องหน่อยเด้อ
โดยเอ๊ะว่าไทย
อ่าให้เอ่อจะจะนี่จับมือเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> น้ำลาย จะเออ เออเป็นจังได เออ ฮะ เป็นจังไดน้องน่ะ อืม <laughs> แม่นหยังอันนี้ ฮะ เป็นจังได มึงเมาแท้นี่เนาะหาแพรมาเช็ดให้อันลูกในเด้ออ้ายเด้อ แพรที่ว่าเพราะว่าอ่าน้ำเนาะน้ำลายเนาะว่าได้กะน้ำลายเกิ่มเบิด <laughs>
คือทางเดิน
โดยโดยโดย ก็สิประมาณนั้นแหละจ้ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าน้องเต้าลูกเพิ่นก็ กำลังย่างเป็นเนาะว่าได้ก็ได้
โดย
เออ ก็มีแต่ว่าเว้าโอ้ลมกับอ้ายนี่แหละก็อ่าน้องสิถามเนาะอ้ายเนาะ น้องสิถามอ้ายเนาะ ก็คือหลังจากที่เฮ็ดเรือนอันผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเรือนให้แล้วเนาะ
โดย
ก็คือทั้งเอื้อยทั้งอ้ายนี่สิวางแผนครอบครัวแนวใดหั้นนะ สิเฮ็ดแนวใดต่อไปสิพากันสร้างกันสาหยังแหน่ต่อไปหั้นนะ <laughs> คิดอยากได้หยังแหน่หั้นนะเอื้อยอ้ายคิดสิเฮ็ดหยังแหน่หั้นนะ
น้ำบาดาล
ฮะ
<laughs> เฮาบ่จัก
บ่จักบ่โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เอื้อยคิดว่าแนวใดซะเอื้อย
คิดเฮา เฮ็ดอันนี้นั่นแหละอึดไปทั้งแหละ
ฮะ
อึดเนื้อเฮ็ดนะ
อึดแนวเฮ็ด
โดย
บ่จักแนวเฮ็ดบ่
จักเฮ็ดนาเฮ็ดชวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โอ้ มีนาบ่
บ่มีก็เฮ็ดช่อยเฮือนไม่เท่านี่แหละ
โอ้โดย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 ก็คือว่าแหละซะก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เนาะซะเนาะมีแต่ว่าคำบ่เฮ็ดคำบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะว่าได้ก็เนาะอ้ายเอื้อยเด้อ คำบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเด้อ อืม ก็คือสิแนวนั้นแหละซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เออ ผู้นี้ก็ตั้งชื่อตั้งชื่อให้ลูกแล้วผู้นี้
ยัง
ยังบ่
ยังบ่ได้ตั้ง
ก็ประมาณจักมื้อเพิ่นให้ตั้ง ก็ตั้งยามใดก็ได้บ่
ตั้งมื้อใดก็ได้มา
เออ <laughs> เป็นจั่งใดผู้นี้ฮะ ฮะ ฮะ เออผู้ผู้ไปไปไปนั่งไว้ไปไปนั่งผู้ไป โดยน้องหล้าก็ เป็นจั่งใดอันนี้คืออ่ามีพ่อแม่พี่น้องเนาะเอื้อยอ้ายเด้อคือเวลาลูกเต้าอาบน้ำก็คืออ่ายาสระผมเบิดแล้วบ่
ยัง
ยังบ่
โดย
คือ <laughs> โดยโดยโดย ก็คือสระผมให้อันลูกๆแหน่เด้อเพราะว่าเด็กน้อยเขาอาบน้ำบางทีก็โตนนองท่วมแล้วเนาะโตนนองรถเขาก็บ่ได้ค่อยสระสะบกสบู่ดอก ก็คือมีแต่ว่าอ่า อ่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนเพิ่นสังเกตเห็นน้องๆก็คือว่าผมติดกันแล้วว่า ก็คือมีแต่ว่าให้อ้ายให้อ้ายรักษาความสะอาดให้ลูกให้เต้าเนาะว่าแล้วก็ อืมๆ <laughs> โดยๆๆหาน้องหล้า ถ้าอาอาบน้ำ <laughs> อ้าวจ๊ะจ๊ะจ๊ะอ้าวมายังอันนี้ขี้ดื้อหลายนั่นแหละ อืม น้องหล้า ถ้าอาบน้ำน่ะคืออ่ายาสระหัวที่อ้ายซื้อมาให้น่ะ สระแหน่เด้อ โดย โดยเนาะ คือเอาไปโลดน้องหล้าเอาไปโลดเด้อ คือกันเด้อน้องหล้าพุ่นน่ะเด้อสระสบู่อันสระหัวพร้อมเนาะ <laughs> โดยก็คือสิประมาณนั้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิกก็บอกด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะว่าแล้วก็ <laughs> อยากให้น้องๆเพิ่นอ่าเว้าเก่งเนาะว่าแล้วก็เว้าบ่ค่อยเก่งคือกันเด้น้องหล้าผู้นี้เนาะ <laughs> โอ้ข้าวที่ว่า เอามาให้อ้ายกับเอื้อยน่ะเป็นแนวใด
ยัง
ยังอยู่บ่
อยู่เฮือน ยังทันมา
เออ เจ้าๆๆ โอ้ระวังเตะสังกะสีเด้อแบบสังกะสีที่อันเอื้อยอ้ายนี่คือเอาลงโลดเด้อ
แต่ก็ไว้ก็
บ่ต้องเอาขึ้นมา
โตดด
อือฮึมาเอาเอาลูกได้ไหม
เลย หวยท่ะ
มาพี่ไหมมาอันจับ
เปาะไว้นี่เลยอยู่นี่ก็
มาจับเอ่อลูกก็ระวังย่างเด้ออ้ายเด้อคือจับไปก่อนโอเค
เหาะใช่ไหม
โดยๆเจ้าสังสังกะสีแบบนี้ก็คือเอาลงโลดเด้ออ้ายเด้อยันว่าน้องๆเพิ่นอ่า
เลยเลย
อ่าย่างย่างเป็นแหน่เนาะยันว่าเตะว่าแล้วก็ยันบาดตีนหั้นนะ
เลย
อืม ก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นก็ได้
เล่าก็ปะปักว่าวเฮาก็ปักเฮาก็
อืม
ว่าวบ่เป็น
และอ่าเป็นจั่งใดเอ่ยน้องอยากถามแบบว่า อ่า แต่ละคนเนาะแต่ละคนเป็นจั่งใดในเรือนนี่เนาะความแบบ
อืม
แต่ละคนเป็นคืออ้ายเพิ่นเป็นจั่งใดอ้าย
จักของเขาแหละ
อืมก็คือคนบ้านนี่บ่เอ่ย
โดย
อืมบ้านเดียวกันบ่ผัวก็
พวกกับบ้านนี่เฮากับบ้านพลาน
บ้านพะลาน
โดย
เออ
ปะกันแล้วก็ไปชูเขาเอง
บ่
โดย
เอ้ยไปสู้เขา
ชูเขาเขาอยู่บ้านนี่ไปชูเขาเองอีก
เออ
ปะกัน
ป้าก็ไป
ปะกับพัวนี่แหละ
ป้าอีกเคยป้ากันบ่
ปะกัน
ป้าจะเคยอะไร
ปะกันผิดกัน
โอ้ผิดเด้อ
ผิดผิดกันมันตี มันตบแล้วก็ปะกัน
เออ
บ่มีไผเลี้ยงลูกชามคนชีคนแล้วก็กลับมาเขาเอง
โอ้แต่ก่อนอ้ายเพิ่นตี
อืม
อืม ก็ คือว่าได้ซะเนาะจังไดเด้ออ้ายเด้อก็มีแต่ว่าฮักแพงกันเนาะว่าได้ก็ฮักแพงช่วยกันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ
เจ้า
โดยโดยโดย โดยโดยเอาเจ้าโอเคนั่งจับเจือได้เด้อนั่งจับเจือเด้อเด้อ
ว้าโอ้ย
โดยก็มีแต่ว่า แต่ละคน <laughs> แต่ละคนเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งหรอกพ่อพี่น้อง ก็ หลายๆพ่อแม่พี่น้องหลายคนเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะเป็นห่วงเป็นใยนำ
โดย
น้องๆนี่แหละย้านน้องๆเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
โดย
อืม น้องมามานี่ก็ อ่าทางช่างเพิ่นโทรบอกว่าเฮือนแล้วเนาะเอ้า <laughs> อยู่ซื่อๆน้องดะอยู่ซื่อๆ
เอ้ยช่วยละทุกเอ้
อืม
ย
อืมอยู่ลูกเพิ่นก็ไปเป็นก็ อ่าไปขี้ดื้อพ่อพี่น้องก็ไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> เอาเอาเนี่ยเอา
โดย
เอาเอาเอานมไป เป็นอย่างดีเนาะ เออ
อะไรตาย
เป็นยังนะเป็นยังนะ
มาเลยนั่ง
แบบสิไปหั่นแหละเอ้ย
นั่งนี่นี่
เออ
เออ อ่ะ
<laughs> โดยก็ค่อยอ่าบอกค่อยสอนเอาเนาะเอ้ยเด้อ
โดยโดย
ค่อยจับค่อยบายยันว่าน้องๆเพิ่นเจ็บ ก็ คืออัน น้องว่าสิถามอ้ายอยู่เนาะ ก็ทางอ้าย ช่างเพิ่นโทรมาบอกว่าเฮือนแล้วก็คืออ่าเรื่องบันไดได้ซะอ้ายคือเป็นหัวบันไดเก่าเป็นจั่งใดเนาะ หัวคันไดคือคันไดเก่าเป็นจั่งใด เพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ดให้บ่หรือจั่งใด
เฮ็ดเอง
อ้ายสิเฮ็ดเองบ่
โดย
โอ้ ก็คือสิตามนั้นแหละซะเนาะอ้ายเนาะ
เจ้า
ทางหัวบันไดก็ให้อ้ายเฮ็ดเอาเองเด้ออ้ายเด้อ
เจ้า
โดยๆๆก็คือน้องยังสิมาเบิ่งอยู่เด้ออ้ายเอ้ยก็คืออ่า
เอ้ยไว้ไว้ก่อนนะ
โดยๆๆๆโอ้จ๊ะๆโอเค กำลังไปเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม มื้อหน้าน้องยังสิมาอยู่เด้ออ้ายเด้อก็คือถ้าน้องมาอีกรอบนี้ก็คือให้เห็นหัวบันไดใหม่เนาะ
เจ้า เจ้า
เพราะว่า อ่าหัวบันไดเก่าย้านน่ะมันบ่แข็งแรงว่าได้ก็ได้ เออยังสิมาเบิ่งอีกอยู่เนาะ อืม ก็คือสิประมาณนี้แหละซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าหลายก็เว้าคำเก่าเนาะเพราะว่า ก็ทางเอื้อยอ้ายเพิ่นก็ เว้าบ่เป็นเนาะก็เป็นจั่งใดอ้ายอ้าถามอีกรอบดีใจส่ำใดอ้ายเดี๋ยวนี้
ดีใจอยู่
ที่ได้เฮือนใหม่เดี๋ยวนี้ดีใจส่ำใดเอ้ามานี่น้องดามานี่โอ้โอ้บันไดโอ้ย
ไปไวค่ะ
กำลังไปเป็นพ่อพี่น้องเอ้ยเตะสังกะสีเด้นี่เนาะอ้าน้องดา
ไปละอาละอาก็ต่อ
เอ้ย โอ้ยเนาะ อืม
ได้ค่ะ
ดีใจแฮงบ่อ้าย
ดีใจ
แฮงส่ำใดอ้าย จากร้อยจากห้าสิบกับร้อยนี่อ้ายดีใจส่ำใด
ห้าสิบเนี่ย
ห้าสิบบ่
โดย
ดีใจห้าสิบคือสุดๆเด้อบ่นี่
โดย
โอ้ <laughs> สิประมาณนี้เสียเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่จักหยังเพิ่นก็ได้ เด้อๆๆอาจังไดก็อย่าว่ากันเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อืมๆๆก็คือดีใจแฮงเด้เนาะเพิ่นก็ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะที่เพิ่น ช่วยครอบครัวของเพิ่นเนาะซั่นบ่รอดพ่อพี่น้องเอ้ยคันเป็นแนวนี้เนาะ
อ๋อนี่นะ
<laughs> เด้อๆๆก็โอเคเด้อซะเอื้อยอ้ายเด้อ เดี๋ยว น้องก็ สิถ่าย เออ โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าโอเคอ้ายเอาไหมจันเตสังกะสีได้นี่อ้ายเอาลงเลยอ้ายเด้สังกะสีน่ะจะขึ้นมาให้หยังนี่เนาะ เป็นห่วงเด้นี่เอาแล้วก็ได้เดี๋ยวกันเดี๋ยวน้องลงก่อนเดี๋ยวน้องลงก่อนเด้อ อืมๆม้วนลงรถม้วนลงรถสังกะสีนี่ ฉันบ่ได้ได้อ้ายเด็กน้อยกำลังไปเป็นแบบนี้เนาะ อืม เดี๋ยวบ่จินให้อ้ายเพิ่นเอาสังกะสีลงก่อนเด้อ โดยอ้ายเพิ่นก็ขึ้นมาแล้วพ่อพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเดี๋ยวบ่จิตก็ อ่าสิได้ขอตัวเมื่อเด้ออ้ายเอ้ยเด้อ
เจ้า
จังใดก็ขอให้เอื้อยกับอ้ายเนาะเป็นกำลังใจให้เอื้อยกับอ้ายสู้ต่อไปเนาะลูกเต้าเฮาก็เบิ่งแยงให้ดีเด้อเพราะว่า ฮะโดย ก็เบิ่งแยงให้ดีเนาะสู้ๆเป็นกำลังใจให้เนาะอึบโอ้ยเนาะเด็กน้อยเอ้ย โดยโดยโดยอ้าท่านี้ก็บ่มีหยังหลายขอขอให้อยู่ดีมีแฮงได้อจ้าเอ่อสบายดีสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีผู้นี้ก็สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยเอาเอ้ยสบายดีเนาะเอ้ยเนาะ
เออสบายดี
<laughs> เป็นจังไดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โดยก็อ้าวสิประมาณนี้แหละซะเนาะพ่อพี่น้อง อ้อมมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยถือว่าอืมโตดีหลายพ่อพี่น้องเอ้ย ดีจากกว่าเก่าหลายเนาะว่าได้ก็พ่อพี่น้อง พื้นนี่คือจะเป็นพื้นแป้นแบบนี้เพิ่นก็เลย สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยนั่ง สิบ่ได้นอนตากน้ำค้างคือเก่าได้เนาะ <laughs> คือของที่ว่าซื้อมานี่ก็หลายพอสมควรที่ว่ายังบ่ทันใช้งานเนาะอ้ายเนาะ ก็คือช่วงนี้ก็ อากาศหนาวเนาะก็เอาผ้าเอาสังมาตุ้มให้น้องๆหน่อยเด้อ ก็โดยสบายดีเนาะ <laughs> โดยเฮียนเว้าซั่นเด้อน้องหล่าเด้อ ก็คือเรื่องนมก็คือแกะมาให้น้องลูกกินเด้อเพราะว่า ลูกนี่ก็ต้องอยากกินนมนี่แหละบ่แม่นว่าลูกบ่อยากดอกเนาะมีแต่ว่าแนมเบิ่ง <laughs> หน้าแม่ว่าได้ก็ได้ โอเคโอเคโอเค โดยบ่จิกก็คือสิได้ขอตัวลงแหละพ่อพี่น้องเอ้ย เออเอามาเอาดูเด้อเดี๋ยวลงเนาะ โอเค
เจ้าไป
ประมาณนี้แหละพ่อพี่น้อง ก็อันนี้คือสิ เฮ็ดเฮือนครัวเนาะเดี๋ยวสิบอกเพิ่นก่อน <laughs> โดยอ้ายน้องลืมเว้ากินนี่เนาะเรื่องเฮือนเฮือนเฮือนหลังนี่อ้ายสิเฮ็ดในใดเฮือนหลังเก่านี่
อยากมัง
มางออก
ม้างบ่
โดย
เจ้า
ก็คือสิเฮ็ดเฮือนครัวได้อ้ายบ่เฮ็ดเฮือนครัวบ่
เฮ็ด
ม้างเฮ็ดเฮือนครัวบ่
โดย
โดยโดยโดยก็คืออ่าสุดแล้วเนาะสุดแล้วแต่ความคิดของอ้ายเด้อ
เจ้า
โดยคำว่าน้องมานี่ก็คำว่าอ้ายสิเฮ็ดเฮือนครัวก็คือ อ่าก็บ่ล้นดอกเนาะน้องก็สิมาคือเก่าเนาะ
เจ้า
โดยโดยโดยก็คือมีแต่ว่าพยายามเนาะ สู้ต่อไปเจ้าเจ้าเจ้า โอเคแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิม้างเฮ็ดเฮือนครัวเพิ่นว่า <laughs> ก็บ่จักนำเพิ่นเนาะ ประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยดีจากเดิมหลายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย กับเด็กน้อยเพิ่นก็กำลัง อ่าลื้อแน่ <laughs> พ่อพี่น้อง โดยโดยนี่คือมุมไกลเนาะ ดีมุกดีใจนำเพิ่นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เจ้าก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องบ่จิกก็ได้ขึ้นไปหาเพิ่นเนาะขึ้นไปหาเอื้อยอ้ายเพิ่นเป็นที่เฮียมห้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้เนาะก็ดีมุกดีใจนำมาครอบครัวของอ้ายเอื้อยเพิ่นหลายหลายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยที่ว่าเฮือนของเพิ่นก็แล้วเนาะแล้วเป็นที่เฮียมห้อยแล้วพ่อพี่น้องก็เสร็จสมบูรณ์ก็คือสิบ่ได้อ่านอนตากน้ำหมอกเนาะเพิ่นก็ <laughs> ดีใจแหละพ่อพี่น้องก็ถามความรู้สึกของเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยอ้ายเพิ่นก็เพิ่นก็เว้าบ่เป็นหรอกพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้ แต่บ่จิตก็ค่อยเนาะค่อยบอกไปแหละพ่อพี่น้องแต่ก็ถ้าหากว่าบ่จิตเว้าหยังผิดพลาดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเด้อพ่อพี่น้องเด้อที่เว้าไปก็ญ้อนว่าอยากให้ทางน้องๆเนาะน้องๆเพิ่นก็ รู้ความกว่านี้เนาะทางแต่ว่าตอนนี้ก็ อ่ามีบางน้องเนาะที่ว่า อ่าอยากเว้าเก่งนี่แหละพ่อพี่น้องแต่ก็ยังขาดความมั่นใจเนาะยังอยากเบิ่งหน้าพ่อหน้าแม่อยู่ว่าอยากย้านหยังเว้าหยังก็ย้านผิดหั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เป็นห่วงเนาะว่าแล้วก็ ก็เป็นห่วงอ่า อนาคตน้องๆพร้อม ก็ก่อนอื่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านหลายหลายเนาะที่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละพ่อพี่น้องก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณแม่พี่รมเปรมพงษ์หลายหลายเด้อที่เพิ่นอ่าได้ฝากเงินมาให้บ่จิตเฮ็ดเฮือนเนาะจนเสร็จสมบูรณ์พุ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะแล้วก็ขอบคุญขอบคุณอ่าหลวงตาเนาะหลวงตาอยู่ฝั่งไทยแล้วก็ขอบขอบคุณเอื้อยรัฐเนาะ เจ้าเจ้าก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเนาะเจ้าเจ้าสาธุ ก็โอเคแหละพ่อพี่น้องบ่จิตก็อ่าสิได้ขอตัวเมื่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจบ่จิตตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาของบ่จิตบ่จิตก็กราบขอบคุญขอบคุณหลายหลายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเด้อท้ายนี้ก็บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี